โอ้โห ได้มอไซค์ใหม่เหรอเนี่ย อาอ้วนได้มอไซค์ใหม่ โอ้โห ดูนางบิดตัวโก่งเลยน่ะ ฮั่นน่ะฮั่นน่ะ คนจะแกล้งอ่ะ ดูดิ ดูคนจะแกล้ง ว้าย ว้าย เอามาถ่าย จะมาชนช่างภาพได้ไงเนี่ย ดูมันจะชนแต่ช่างภาพเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อุ๊ย หลังจากที่ง่วยไปพักหนึ่ง หลังจากที่ง่วยไปแล้ว เอาไม่ชนแล้ว หนูนั่นน่ะแกล้งแต่เขาน่ะ เดี๋ยวก็โดนอีกหรอก แกล้งแต่เขาแล้วก็ ไอ้นี่ โอ้โห ลูกปู โอ้น้องพร้อมเร็วกว่าอีกอะนะ เออหือโอ้โห รถมอไซค์ เนี่ยมาแกล้งแกมาแกล้งแก น้องพร้อมยกหน้าสิ อันนี้มา ถ่าย มาขี่ที่โรงเรียนพระบาทน้อยนะคะ โรงเรียนพระบาทน้อย บรรยากาศดี ให้ดูรอบๆนะคะ ใครจะมาเที่ยวมาชมก็มาได้เลยนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นแต่ป่า แล้วนี่เป็นสนามหญ้า สนามฟุตบอล ก็จะมีภูเขาล้อมรอบ นะคะ แล้วก็ ภูเขาสวยมากนะคะทุกคน สวยมาก ทำไมต้องขยับแบบนั้น
เอามอเตอร์ แมนเอามอเตอร์รถ คันใหญ่มาใส่แรงเลยเนี่ย
โอ้ยแค่นี้ก็ยัง ทิ้งโค้งหัวฟาดแล้ว เอาเหยียบมาสิลูก เหยียบมา
ถอยหลังนี่ถอยหลังเหยียบเหยียบ
ทิ้งโค้งเทหน้าบ้าง
เหยียบเร็ว